นุ้ยคนลำโขง CHANEL เจอดีแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ แม่นอนอยู่ดีๆ ตอดกระโตแก้ม โอ้ แฮ่งเฝ้าระวังอันฉีดวัคซีนแม่งมาเจออันแมงเม่าพี่น้อง โอ้ย ระวังกันเด้อนี่เด้อ ใส่กระโตแก้มพอดี นอนหลับอยู่ดีๆ ลุกมาสะเดิดทางหงายพี่น้องเอ้ย สัตว์ ระวังสัตว์ ระวังอันนั้นเด้นี่ อันตราย โอ้ ตอดใส่บ่ตอด ดีบ่ตอดตา แฮ่งย้านอันแพ้วัคซีนไปแฮ่งอันแมงเม่ามาตอดคักขนาดนั้นวะ พี่น้องเอ้ย ระวังกันเด้อ ฝนตกจังซี้